การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกนั้นต่างพากันเวียนเกิดเวียนตายกันมาจนนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งสุคติภพและทุคติภพต่างก็ได้พากันเที่ยวท่องล่องขึ้นล่องลงด้วยกันมาหมด หากจะนับเอารอยเท้าของเราแต่เพียงผู้เดียวที่เหยียบย่ำเป็นรอยไว้บนโลกใบนี้ นับยังไงก็นับไม่หมด จบสิ้นไม่เป็น แต่รอยเท้าของเราเพียงผู้เดียวยังเต็มโลกไปแล้วนี่ยังไม่นับเอารอยเท้าของผู้อื่นใส่เข้าไปอีก เพียงแค่คิดเท่านี้ก็สลดสังเวชใจมากแล้ว หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านก็เป็นเหมือนเราทั้งหลาย ในอดีตท่านก็เป็นนักท่องเที่ยว เกิดตายเกิดตายอยู่ในวัฏสงสารเหมือนกันกับพวกเรามาก่อน องค์ท่านเคยบอกว่าการเกิดการตายของท่านนั้นนับจำนวนไม่ได้เลย เอาแค่กองกระดูกเราในแผ่นดินไทยแต่เพียงผู้เดียวมากองรวมกันไว้แล้ว มันก็เต็มเมืองไทยจนล้นออกไปนอกประเทศ ในการเกิดแต่ละภพแต่ละชาติขององค์หลวงปู่นั้น ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนหรือเป็นสัตว์ ต่างได้มีความเกี่ยวข้องกันกับผู้อื่นตามมา หลวงปู่ท่านได้ยกเอาบุพกรรม การเกิดที่เกี่ยวข้องกับสหายเก่าของท่านคนหนึ่งซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นท่านเคยเป็นคนเมืองท่าแขกประเทศลาวด้วยกันมา เมืองท่าแขกของประเทศลาวนี้ ตั้งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม บุคคลที่หลวงปู่เล่าให้ฟังนี้ได้กลับมาเกิดแล้วในชาติปัจจุบัน ชื่อว่าพ่อเชียงหมุน ได้มาเกิดที่บ้านม่วงไข่ ตำบลสารตม อำเภอภูเรือจังหวัดเลยเพราะเหตุที่องค์ท่านต้องการมาโปรดพ่อเชียงหมุนนี่แหละ ก็เลยทำให้บ้านม่วงไข่ มีวัดป่าม่วงไข่เกิดขึ้นตามมาในภายหลัง หลวงปู่ชอบได้เมตตาเล่าเรื่องในอดีตชาติ ครั้งที่ท่านเกิดเป็นคนลาวอยู่เมืองท่าแขกดังนี้ เราเคยเกิดเป็นพ่อค้าขายผ้าที่เมืองท่าแขกประเทศลาว ในชาตินั้นเราเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่ง มีเพื่อนพ่อค้าด้วยกันคนหนึ่งชอบพอเป็นสหายร่วมค้าร่วมขายมาด้วยกัน มีความสนิทสนมกันเหมือนกับเป็นญาติพี่น้องท้องเดียวกัน พอมีงานนมัสการพระธาตุพนมตอนเดือน3 เราชวนเขาให้มาร่วมทำบุญกับพระธาตุพนมด้วย เขาก็ได้ตามมาด้วย ในงานนมัสการพระธาตุพนม พ่อค้าเมืองท่าแขก ซึ่งก็คือหลวงปู่ชอบในชาตินั้น ได้ชวนเพื่อน ชวนลูก เมียและคนในครอบครัวให้มาร่วมกันถวายผ้าขาวกับองค์พระธาตุพนม เพื่อเป็นพุทธบูชา แต่ว่าเพื่อนของท่านกลับบอกปฏิเสธไป เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนกำลังติดพันเกี้ยวสาวเป่าแคนอยู่ พ่อค้าผู้นี้ก็เลยได้เป็นผู้ถวายผ้ากับพระธาตุพนมเพื่อเป็นพุทธบูชาแต่เพียงผู้เดียว หลวงปู่เล่าว่า เราเอาผ้าขาวยาว1 วา พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่ง ถ้าคิดเป็นมูลค่าในปัจจุบันก็เท่ากับ50 สตางค์ เราเอาไปถวายพระธาตุพนมพร้อมกับอธิษฐานว่า ในการเกิดชาติหน้าของข้าพเจ้านั้น ขอให้ข้าพเจ้าได้บวชในพระพุทธศาสนา และขอให้ข้าพเจ้าปฏิบัติจนรู้แจ้งแห่งทุกข์ ถ้าหากว่าการอธิษฐานของข้าพเจ้าจักเป็นจริงในอนาคตชาตินั้น ขอทวยเทพ เจ้าเหล่าเทวดา ผู้มีหูทิพย์ ตาทิพย์ ที่สิงสถิตอารักขาเฝ้าพระธาตุพนมแห่งนี้ จงพากันมาเป็นพยานในการอธิษฐานของข้าพเจ้าด้วยเถิด หลวงปู่เล่าว่าในการอธิษฐานของท่านในชาตินั้น และในครั้งนั้น เทวดาที่เขาเฝ้าอารักขาอยู่ในพระธาตุพนม ได้กล่าวสาธุการออกมาเป็นเสียงให้ท่านได้ยิน เสียงเทวดาเปล่งคำว่าสาธุ ดังกังวานไปทั่วบริเวณแห่งนั้น ปานกับว่าแผ่นดินบริเวณนั้นจะถล่มทลายลงไปให้ได้ แต่เสียงสาธุการของเทพเทวดานั้นพ่อค้าผู้นี้ได้ยินแต่เพียงผู้เดียว จึงทำให้พ่อค้าผู้นี้มีความมั่นใจในตนเองว่า ในชาติหน้าของเรานั้น เราจักสำเร็จมรรคผลเป็นแน่แท้ พ่อค้าผู้นี้จึงได้หมั่นทำบุญในชาตินั้นเอาไว้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะเป็นการรับรองผลให้กับตนเองในชาติอนาคต เมื่อหลวงปู่ชอบได้มาเกิดในชาติปัจจุบัน องค์ท่านได้มาบวชและปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะตามที่พวกเราทราบกันมาแล้ว หลวงปู่มาพิจารณาถึงบุคคลที่เคยมีวาสนาด้วยกันมาการก่อนๆนั้น เห็นว่าผู้ที่เคยมีวาสนาร่วมในทางกุศลกับองค์ท่าน มีอยู่ด้วยกันมากมาย ท่านจึงได้เดินทางไปโปรดเอาบุคคลเหล่านั้น ตามสถานที่ต่างๆที่บุคคลนั้นอาศัยอยู่ เพื่อเป็นการสงเคราะห์บุคคลเหล่านั้นให้มีวาสนาในทางธรรม จะได้มากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของบุคคลนั้นๆเป็นตัวตั้ง สำหรับพ่อเชียงหมุนก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่หลวงปู่ตั้งใจเดินทางมาโปรดเอาในชาติปัจจุบัน ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายขององค์หลวงปู่ ในช่วงแรกๆที่หลวงปู่เดินทางเข้ามาบ้านม่วงไข่ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่มีวัดตั้งอยู่ และในหมู่บ้านมีบ้านเรือนอยู่เพียง 12 ถึง 13 หลังคาเรือนเท่านั้น ในช่วงเวลานั้นหลวงปู่พักที่วัดป่าบ้านสารตม โดยมีเพื่อนสหธรรมิกที่ร่วมภาวนากับท่าน ได้แก่หลวงปู่หลุยและหลวงปู่ซามา ในการบิณฑบาตโปรดสัตว์ในตอนเช้า หลวงปู่ชอบกำหนดให้หลวงปู่หลุยและหลวงปู่ซามา ไปบิณฑบาตด้วยกันที่บ้านสารตม สำหรับองค์หลวงปู่เองจะบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่ ท่านบอกว่าผมจะเข้าไปโปรดเอาคนที่บ้านม่วงไข่สักหน่อย เพราะบ้านนี้ไม่มีวัดวา ไม่มีพระเณรพอให้ญาติโยมเขาได้ใส่บาตรทำบุญกัน หลวงปู่เล่าว่าการไปบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่ของท่านในครั้งนั้น มีคนใส่บาตรให้ท่านเพียง 2-3 คน ในจำนวนนี้มีแม่เชียงหมุน ซึ่งเป็นเมียของพ่อเชียงหมุนรวมอยู่ด้วย ตัวพ่อเชียงหมุนยังอยู่ห่างๆ เพราะตอนนั้นท่านมีอาชีพเป็นนายพราน ล่าเนื้อสัตว์เอามาขาย พ่อเชียงหมุนได้เล่าถึงเหตุผลที่ท่านไม่เข้าหาพระในตอนนั้น ให้พระอุปถากผู้เขียนเรื่องนี้ให้ฟังในภายหลังว่า พวกนายพรานเขาจะมีเหตุผลของเขา การได้พบเห็นพระในขณะที่จะออกไปล่าสัตว์นั้นมันจะซวย ในวันนั้นจะล่าสัตว์ไม่ค่อยได้ ท่านจึงเลือกที่จะอยู่ห่างๆ ไม่เข้าใกล้พระ ในตอนเช้าแต่ละวันเมื่อหลวงปู่ชอบท่านเข้าไปบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่ ท่านจะพูดคุยกับทุกคนที่มาดักรอใส่บาตรจนชาวบ้านม่วงไข่มีความคุ้นเคยกับท่านมากขึ้น และในขณะที่หลวงปู่พูดคุยกับชาวบ้านนั้น ท่านจะสอดแทรกคำสอนเกี่ยวกับศีลธรรม ให้ชาวบ้านฟังวันละเล็กวันละน้อย พอให้เขาจำได้ อุบายการสอนของหลวงปู่นั้นก็เพื่อจะให้แม่เชียงหมุน ได้เอาไปเล่าให้พ่อเชียงหมุนฟัง เพราะความเป็นผัวเมียกัน การพูดคุยบอกเล่าอะไรให้กันนั้น ย่อมมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา นับว่าหลวงปู่ท่านนำเอาเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันมาเป็นกลอุบาย เพื่อโปรดพ่อเชียงหมุนนั่นเอง แต่ถ้าพิจารณาอย่างถ่องแท้แล้ว นับว่าเป็นกลอุบายที่มีความแยบยลอย่างไม่ธรรมดาเลย พ่อเชียงหมุนได้เห็นหลวงปู่ท่านมาบิณฑบาตในบ้านม่วงไข่ทุกๆเช้า รวมทั้งได้ฟังคำสอนของท่านผ่านทางภรรยา วันละเล็กวันละน้อย ท่านก็เริ่มมีความคุ้นเคยกับหลวงปู่มากขึ้น ในบางวันพ่อเชียงหมุนก็เป็นผู้ออกมาคอยใส่บาตรแทนภรรยา หลวงปู่ก็ได้มีโอกาสพูดคุยด้วย แล้วท่านก็จะสอดแทรกคำสอนวันละเล็กวันละน้อยเป็นปกติ ที่ท่านทำกับชาวบ้านที่มาใส่บาตรทุกคน เมื่อได้ฟังคำสอนและเห็นจริยาวัตรที่น่าเลื่อมใสของหลวงปู่ พ่อเชียงหมุนก็เริ่มศรัทธา แม้พ่อเชียงหมุนจะเห็นด้วยกับคำสอนของหลวงปู่ที่บอกถึงบาปกรรมของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ท่านก็ยังไม่ได้ละทิ้งอาชีพพรานป่าล่าสัตว์ พ่อเชียงหมุนเล่าให้ฟังในภายหลังว่า ในช่วงนั้นท่านเอาทั้งบุญเอาทั้งบาป ก็คือบาตรก็ใส่ ไก่ปืนก็ลั่น การดำเนินชีวิตของพ่อเชียงหมุนในช่วงนั้น ตอนเช้าทำบุญใส่บาตร ตอนสายก็สะพายปืนเข้าป่า ออกไปล่าสัตว์ เข้ากับคำกล่าวที่ว่า บุญก็ทำ กรรมก็ก่อนั่นเอง เมื่อหลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านมาบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่เป็นประจำทุกเช้า ชาวบ้านม่วงไข่ทุกคนทุกหลังคาเรือน ก็ได้ออกมาใส่บาตรด้วยกันหมด บางครั้งชาวบ้านม่วงไข่ก็ได้ไปกราบเยี่ยมหลวงปู่ที่วัดสารตม สถานที่ที่ท่านพำนักในสมัยนั้น ตัวพ่อเชียงหมุนเองก็ยังเคยไปกราบหลวงปู่ที่วัดสารตมกับเขาด้วยเหมือนกัน หลวงปู่ท่านถือโอกาสปรารภกับชาวบ้านที่ไปหา ถึงการสร้างวัดป่าขึ้นที่บ้านม่วงไข่ ถามว่าสมควรหรือไม่ ขอให้ชาวบ้านลองไปปรึกษากันดู เมื่อชาวบ้านนำเรื่องนี้มาหารือกัน ต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่า ควรจะมีวัดวาไว้คู่บ้านคู่เมือง เพราะที่บ้านม่วงไข่ในตอนนั้นยังไม่มีวัด เพื่อจะใช้เป็นที่ประกอบการบุญการกุศลเหมือนกับหมู่บ้านอื่นเลย เมื่อชาวบ้านม่วงไข่ต่างเห็นว่าสมควรจะมีวัดในหมู่บ้านกันแล้ว จึงได้พากันไปนิมนต์หลวงปู่ให้เข้าไปพักเพื่อโปรดญาติโยมที่บ้านม่วงไข่ หลวงปู่รับคำนิมนต์ของชาวบ้าน จึงตกลงไปพักประจำที่บ้านม่วงไข่ ในตอนแรกที่หลวงปู่เข้าไปพักที่บ้านม่วงไข่นั้น ชาวบ้านช่วยกันปลูกกุฏิที่พักให้ท่านหลังหนึ่ง เป็นกระท่อมพื้นปูฟากไม้ไผ่ หลังคามุงด้วยหญ้าคา ยกพื้นขึ้นสูงเพียงแค่เอว พอไม่ให้มันชื้นมาก เพราะอากาศแถบนั้นทั้งชื้นทั้งหนาว การยกพื้นกุฏิขึ้นก็เพื่อเอาไว้ก่อไฟผิงไล่ความชื้น และความหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาว พระอุปถากผู้เขียนเรื่องนี้บอกว่า พ่อเชียงหมุนเคยชี้มือให้ผู้เขียนดูสถานที่พักครั้งแรกของหลวงปู่ชอบ ตอนท่านมาอยู่ครั้งแรก ที่พักของหลวงปู่จะอยู่ด้านหลังของศาลาวัดป่าบ้านม่วงไข่ในปัจจุบัน เมื่อหลวงปู่เข้ามาพำนักที่บ้านม่วงไข่ ท่านมีโอกาสพูดคุยกับพ่อเชียงหมุนเกือบทุกวัน ในช่วงบิณฑบาตในตอนเช้า นอกจากนี้หลวงปู่จะใช้อุบาย บอกให้พ่อเชียงหมุนเข้ามาทำโน่นทำนี่ให้ท่านอยู่เสมอ เช่น ให้ช่วยหาฟืนมาให้ ใช้ให้ผ่าฟืนไว้ให้ต้มน้ำ บอกให้มาดายหญ้า รวมทั้งทำทางเดินจงกรมให้ หลวงปู่จะใช้โอกาสที่พ่อเชียงหมุนเข้ามาทำธุระให้ท่าน เพื่อพูดคุยและอบรมสั่งสอนพ่อเชียงหมุนไปในตัว ทำให้พ่อเชียงหมุนคุ้นเคย รวมทั้งเคารพศรัทธาหลวงปู่มากขึ้นตามลำดับ พ่อเชียงหมุนเริ่มเข้าใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษ และการออกป่าล่าสัตว์ของท่านก็เริ่มที่จะเพลาๆลงไป พ่อเชียงหมุนเล่าเรื่องย้อนหลังว่าบางครั้งท่านกำลังเตรียมตัวจะออกล่าสัตว์ หลวงปู่ท่านก็ใช้ให้ไปทำธุระ ท่านต้องเอาปืนแอบซ่อนไว้ในป่าหน้าวัด แล้วจึงเข้าไปหาหลวงปู่ หลวงปู่ถามพ่อเชียงหมุนว่า วันนี้จะไปหาฆ่าใครอีกล่ะ หรือวันนี้ทำบุญแล้วยังจะออกไปทำบาปอีกหรือ หรือไม่ก็พูดดักหน้าไว้ว่า วันนี้ทำบาปบอกขึ้นหรอก บุญมันมาขวางเอาไว้ก่อน พ่อเชียงหมุนเล่าบอกพระอุปถากผู้เขียนเรื่องนี้ว่า มันก็แปลกเหมือนกันนะครูบา ถ้าวันไหนที่หลวงปู่ชอบ ท่านใช้ให้เข้าไปหาท่าน วันนั้นผมจะล่าสัตว์อะไรไม่ได้สักตัว แม้จะเดินไปทั่วป่าทั่วภูเขาแถบนี้ หรือไกลเลยออกไปถึงตีนภูหลวง ก็ไม่มีสัตว์ตัวไหนพอที่จะยิงได้เลย หรือไม่ก็ยิงไม่แม่น คล้ายกับว่าสัตว์พวกนั้นจะมีอะไรไปบอกให้มันล่วงรู้ ถึงได้แอบซ่อนกันดีนัก พระอุปถากได้ถามพ่อเชียงหมุนว่า แล้วพ่อเชียงหมุนคิดว่ายังไงล่ะ ถึงได้เลิกหรือวางปืนจากการเป็นนายพราน พ่อเชียงหมุนได้เล่าว่า หลวงปู่ชอบบอกผมว่า รู้ไหม ว่าผู้ที่ตนเองไปเข่นฆ่าล่ายิงเขาทุกวันนี้นั้น เขาเหล่านั้นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานผู้มีวาสนาต่ำต้อยกว่าภูมิมนุษย์เรา ขึ้นชื่อว่าความตายแล้วใครๆก็ไม่อยากตายกัน เพราะความรักความหวงแหนอะไรในชีวิตของตน ทุกๆชีวิตเขาหวงแหนด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ ต่างรักต่างสงวนชีวิตของตนเองทั้งสิ้น เราจะฆ่าเขา เขาก็กลัวตาย เขาจะฆ่าเรา เราก็กลัวตายเหมือนกัน การไปฆ่าไปเบียดเบียนกันนั้นมันเป็นบาปเป็นเวร ที่จะต้องจองล้างจองผลาญกันไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ เข็นฆ่ากันไปอยู่อย่างนั้น เป็นการก่อร่างสร้างบาปสร้างเวร ให้ติดตามตนเองไปเรื่อยๆ หาวันที่ยุติเรื่องลงไม่ได้ ถึงแม้สัตว์พวกที่เราไปฆ่าเขานั้นเป็นเดรัจฉาน ผู้มีภูมิอันต่ำสักน้อยกว่าภูมิของเรา ถ้าไปฆ่าเขาแล้วมันก็เป็นบาปเหมือนกัน สัตว์บางตัวที่เราได้เข่นฆ่าเขาไปนั้น รู้หรือไม่ว่าเขาก็เคยเกิดมาเป็นญาติพี่น้อง เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูกหลานญาติมิตรของพ่อเชียงหมุนมาก่อน การไปฆ่าเขาก็เท่ากับว่าตนเองนั้นไปฆ่าผู้ที่เป็นพี่น้อง พ่อแม่หรือลูกหลานของตนเองในอดีต สัตว์บางตัวแม้จะเป็นเดรัจฉานอยู่ก็ตาม พ่อเชียงหมุนรู้ไหมว่าสัตว์เดรัจฉานบางตัวนั้นเขาเป็นพระโพธิสัตว์กำลังบำเพ็ญบุญบารมีอยู่ ถ้าเราไปฆ่าสัตว์พวกนี้ บาปกรรมมันจะหนักกว่าการไล่ฆ่าสัตว์เดรัจฉานธรรมดาอีก ตายไปแล้วต้องมาตกนรกหมกไหม ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่มันถึงจะพ้นจากนรกได้ ตราบใดที่มันยังพอละได้เลิกได้ ก็ให้พ่อเชียงหมุนเลิกไปเสียตั้งแต่ตอนนี้ แล้วหันมาทำไร่ทำนาแทน ก็พออยู่พอกินหรอกนะ มันทำบุญทำกุศลเข้าไว้มากๆ เพราะสิ่งเท่านี้จะเป็นที่พึ่งพิงแอบอิงให้ตนเองไปสู่สุคติ แม้ว่าในชาตินี้ของตนจะไม่ได้สำเร็จมรรคผลกับเขาก็ตาม แต่บุญกุศลยังเป็นหลักค้ำประกันตัวเราให้ได้อยู่ในสุคติภพ อย่างน้อยก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนากับเขาก็ยังดี เมื่อนานวันเข้าคำสอนของหลวงปู่ชอบฐานสโม ก็ค่อยๆซึมซับเข้าไปในจิตใจของพ่อเชียงหมุน ในที่สุด พ่อเชียงหมุนก็ได้ปฏิญาณตนกับหลวงปู่ว่า ต่อไปนี้ผมจะขอเลิกอาชีพเป็นนายพราน ไม่เข่นฆ่าเอาชีวิตของผู้หนึ่งผู้ใดอีกแล้ว หลวงปู่ท่านก็บอกอนุโมทนาด้วยกับการตั้งใจจริงของพ่อเชียงหมุน พ่อเชียงหมุนหันมาเข้าวัดฟังธรรม ปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่ชอบ นับตั้งแต่ครั้งแรกที่หลวงปู่ชอบ ท่านเข้าไปโปรดเอาพ่อเชียงหมุนที่บ้านม่วงไข่ พ่อเชียงหมุนเลิกเป็นนายพรานตั้งแต่อายุ 40 ปี ทิ้งไว้แต่เพียงตำนานของชีวิตพรานไพรเชียงหมุน เอาไว้ให้ลูกหลานฟังเท่านั้น พระอุปถากได้เขียนถึงพ่อเชียงหมุน และวัดป่าบ้านม่วงไข่ในภายหลังว่า นับแต่หลวงปู่ชอบท่านได้เข้าไปอยู่ที่บ้านม่วงไข่ สถานที่แห่งนี้จะมีพระป่าสายกรรมฐานเข้าไปพักอาศัยภาวนากันอยู่เนืองๆ และทุกท่านทุกองค์ที่เข้าไปพักภาวนาอยู่ที่นี่ จะรู้จักพ่อเชียงหมุนเป็นอย่างดี เพราะพ่อเชียงหมุนจะเป็นตัวหลักในการอุปถากพระเณรที่ได้เข้าไปพัก หรือจำพรรษาที่วัดป่าบ้านม่วงไข่ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังในวงพระกรรมฐานอยู่ในขณะนี้นั้น หลายๆองค์ที่ผ่านมาก็ได้มาพักที่วัดป่าบ้านม่วงไข่ ต่างก็ได้รับการอุปถากจากพ่อเชียงหมุนแทบทุกองค์ ถ้าจะยกยอด้วยคำว่ายอดโยมอุปถากพระเณรที่วัดป่าบ้านม่วงไข่ให้กับพ่อเชียงหมุนนั้น ก็ไม่น่าจะเกินเลยไปจากความเป็นจริง ชื่อเสียงของพ่อเชียงหมุนกลายเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ติดอันดับโยมอุปถากของวัดป่าบ้านม่วงไข่ เป็นบุคคลที่อยู่คู่กับตำนานการสร้างวัดนี้ และเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพระคุณเจ้า หลวงปู่ชอบ ฐานสโม จนยากที่จะไม่เขียนถึงได้เลย ลูกหลานขออนุโมทนากับพ่อเชียงหมุนแห่งบ้านม่วงไข่ในครั้งนี้ด้วย สาธุ